นิโมกขสูตร เรื่องความหมายของมรรคผลนิพพาน ที่วัดเชตวันคืนหนึ่ง เทวดาองค์หนึ่งทูลถามพระพุทธองค์ เรื่องอริยมรรคอันเป็นทางหลุดพ้น อริยผลอันเป็นความหลุดพ้น และนิพพานอันเป็นที่สงัดวิเวกว่าที่ทรงทราบนั้นทราบอย่างไร พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า อาวุโส เรารู้จักอริยมรรคอันเป็นทางหลุดพ้นจากความสิ้นภพ ซึ่งมีต้นเหตุอยู่ที่ความเพลินใจ จากความดับสิ้นทั้งสัญญาและวิญญาณ และจากความดับสนิทของเวทนาทั้งหลาย ส่วนอริยผลเป็นความหลุดพ้น และนิพพานเป็นที่สงัดของสัตว์ทั้งหลาย ในพระสูตรนี้คำว่านิโมก ปโมก และวิเวก ล้วนแต่หมายถึงนิพพาน ชื่อพระสูตรนี้มีเรียกกันว่า พุทธสีหนาทสูตรด้วย จบนิโมกขสูตร